สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับมื้อนี้ก็ มาพบกันอีกครับมื้อนี้ก็มาลงซี่เลยพี่น้อง มาใส่เบ็ดโฟมครับเบ็ดปลากดครับใส่เหยื่อหมัก ครับ มื้อนี้ก็ ก็มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับ พาพี่น้องไปเบิ่งเลยครับพี่น้อง สิมานบ่มื้อนี้ สิได้พบต้มบ่ครับ ปลากดครับ มื้อนี้ก็ลงซี่แหละครับพี่น้อง แม่น้ำชี เริ่มเบิ่งหลังแรกเลยครับ ลายมือครับลายมือลายเดือนแล้วพี่น้องมาได้ลง น้ำชีเลย นี่ก็ มาลองเบิ่งครับแต่น้ำส่งขึ้นครับ น้ำขึ้น ขึ้นน้ำพ้นนะครับ โอ้ย อันนี้คือยังเกี่ยวเนาะ ถึกอยู่เนาะ อืม ไหนบ่เห็น บ่เห็นปลา อู้โอ้ยเกี่ยวจ้ะพี่น้องเนี่ย บ่อยู่ขัดปากไปละครับ เกี่ยวจะ มาลุ้นต่อไปพี่น้องเอาโอน โอ้ ตัวนี้ถือตัวพี่น้อง นอนนี่ ครับครับถึกแล้วถึกแล้ว ดินอยู่ ตัวงามๆอยู่ตัวครับ ตัวงามเลย ตัวงามๆอยู่ครับ อือ นี่เห็นไหม ตัวงามเลย ตัวงามๆสิไข่แน่อยู่พี่น้องเอ้ย เหลืองใหญ่ส่ำใดครับ ใบใหม่ยุบยุบอยู่ ลุ้นมาลุ้น มาเบิ่ง ตัวน้อยตัวใหญ่โอ้ ตัวน้อยครับใบใหญ่ โอ้เกี่ยวใหม่คักเลยนี่ อืม ครับ มันอีกแล้ว โอ้ถืออีกต้น อ่ะ ถืออีกแล้ว ไฟหญ้าที่มันเกี่ยวแล้วพี่น้อง บ่มีปลากดใหญ่พี่น้อง ปลากด โอ้ยพี่น้อง โอ้ตัดถึกเสือกครับ อยู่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 ครับน่ะดินอยู่ แล้วอีกแล้วอีกแล้ว มันเกี่ยว หญ้าเนี่ยไปตัดข้างในน้ำนี่ย่านได้ถึกเสือกนั่นเลยพี่น้อง ไหน อยู่ลึก ดินอยู่คือจะเงียบเงียบเลยขาดแล้วครับ อืม มีแต่ ปลากดหลุนจิ๋วพี่น้อย แม่กุนตาเคียงตุ้ย นี่ อีกแล้วครับ ตาเคียงตุ้ย ตัดเสือกเลยวะพี่น้อย สิปล่อยถึงเสือกมันเดี๋ยวมันจะยุ่งที่เกี่ยวกันนะครับ ค่อยไป ยักไม้ ถือว่า อืมถืออีกตัวนึง โอ้ โอ้มีแต่ปลากดน้อยแท้ว่ะ พี่น้อง นี่ นี่แต่รุ่นอนุบาลครับ อืมตัดเสือกเลยละอ๋อ ตัด แต่ว่ากันไฟเราฟังอย่างซี่เลยพี่น้องฟังตื่นๆ ไฟไงมันจะบอกใครขึ้นมากิน นี่แต่ปลากดน้อยนะครับ ที่ขึ้นมาหากินเราฟังอย่าง เสือกยอดฟุยหมดละ เปลี่ยนเสือกใหม่ อืม อืม ยุบยุบมึงตัวใหญ่บ่ครับ ที่ยังดินแห้งเนี่ย มันเกี่ยว อืม มันติดเฮ้ย ตูติดเลย อืม นี่ครับ เออกันถึกตัวใหญ่ๆของพี่น้องคือสิมวนนะ นี่ยังมีแต่ไปปรากฏวัยรุ่น ตัดเสือกไป ไปไปไหนนะ ป่า ครับป่าไปเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวจน วันนี้ถึกอีกตัวนี้ วันนี้ก็ถูกอีกแล้ว โอ้ ขึ้นมาอยู่มันฟังแล้ว โค้งเลยครับน้อง อืม ครับ ตัดเสือกอีกละ โอ้มันเกี่ยวอย่างพี่น้อง ไอ้ตัวโบยูพี่น้อง ได้มันขาดปากดีแต่น้อง ยืนยิบยิบยิบอยู่ โอ้เกี่ยวคักพี่น้อง ปลายหญ้าที่ รุมกันนับเลย อืม ตัวนี้ กินบนเล็กปลดได้อยู่ตัวนี้ ตัดเงียงก่อน ปลดยากแท้ โอ้มีแต่ปลากดวัยรุ่นแบบเนาะ ปลากดวัยรุ่น ปลดได้บ่ ปลดได้ก็ดีไปเนาะบ่ต้องได้ตัดเสือก โอ้ ปลาชะโดครับปลาชะโดบอด ปลาชะโดเจริญ ปลาโดก็มีหลายพี่น้องเอ้ย ตกตกเบ็ดก็ตกตก ได้แน่บ่ได้ ถือจะแม่นมันก็จะยึกยึก ยึกอี อืม สั้นตัวนี้ใครแน่เว้ย ตัวนี้ก็ตัวงามๆแน่ ปลดได้บ่ ปลาปลาสี่คือบ่อ้วนพี่น้อง คือจะจอยอ่ะ ปลดได้บ่ มื้อนี้ก็ขี่เรือ ของป้าเหี่ยวบ้านทุ่งนะครับ เพิ่นบ่ได้มาหา ขี่เรือเพิ่นนะครับ เรือเจ้าของมันรั่วแล้ว มันรั่วมันแตกเรือเก่า เรือน้อยครับ เรืออยู่ซี่บ่มีแล้วบัดนี้พี่น้อง อาศัยเรือเขาดอกครับ เรือเจ้าของมันแตกเบิด มีแต่อยู่หนองอยู่บ้านนะครับ เป็นเรือใหญ่ ก็อยู่ลึกตายแล้วนี่ นั่น อืม ตัดเสือก แล้ว ตัวนี้ตายพี่น้อง ตัดเสือก ถึกเสือกเบ็ด ปลามีแต่ปลารุ่นเดียวกันเลยพี่น้อง เป็นได้บ่ พี่น้องคัน ได้เหยื่อหวกเหยื่อปลาอีดมาใส่คือสิคักอะไรครับพี่น้อง ปลาเหยื่อหวกเนี่ยมันสิกินแต่ตัวใหญ่ๆนะพี่น้อง หาบ่ได้ครับพี่น้องน้ำนี่ น้องก็มันหลายก็ไปซ่อนก็บ่ได้ครับ อันที่ซื้อหวกเขาเลี้ยงกบเขาเลี้ยงก็คือว่ามันแพงหมดครับพี่น้อง โลละสามร้อยห้าสิบครับ แพงหมดด้วยบ่กล้าซื้อ บ่คุ้มครับ แพงโพด กันไปหาซ่อนได้มันก็ใครแน่อยู่ ประหยัดค่าใช้จ่าย อยากได้มาใส่อยู่พี่น้อง ใส่เหยื่อไป เหยื่อหวกนี่ใส่อันนี้พี่น้อง โอ้นี่ก็ต้องใส่ถืออยู่แหละครับ ดิ้นอยู่ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้อง อยู่เด้ออยู่เด้อ ตัวใหญ่เลย ตัดถึกเสือกอีกอะ งามๆอย่างสี่ใครแน่เว้ย ตัวใหญ่ครับ ได้ตัวใหญ่สองตัวนะพี่น้อง ตัวรุ่นนี้ได้สองตัว ครับ ตัดเสือกอีกแล้ว เสียงปลามันสวกครับ ถึงอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยว มันลึกเท่าไหร่ เกี่ยวใหม่เลย ปวดไดโน่เนี่ยเนาะ เกี่ยวใหม่ครับ ตัดได้บ่ ตัวนี้ตัวงามๆอยู่ตัว จุก จุกมาง่ายไม่ได้เด้อพี่น้อง จุกไปก็โอ้ปักมือครับโอ้ตัวนี้ก็งามอยู่ครับ ได้ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งนะ ตัวใหญ่สามตัวแล้วพี่น้อง โอ้มาตีเหยื่อครับมามาติดข้างนอกหมกข้างข้างนอกครับ ที่มันตี เกือบเกือบจะบดติดเลยครับนี่ โอ้ มือเจ็บ โอ้ว่าแต่คิด คิดว่าจะบดได้ปานนี้นะพี่น้อง นี่คันมีแต่ตัวใหญ่ๆรุ่นนี้ก็โอ้สบายแล้วครับ ที่ไหนได้เหยื่อหวกเนาะพี่น้อง เอาเหยื่อหวกมาใส่นี่ คือสิถือตัวใหญ่ๆแหละครับ เหยื่อหวกมันแพงหมดแล้วบ่ มีเงินซื้อแล้วครับ โลสามร้อยห้าสิบ โอ้ได้ตัวใหญ่ๆอย่างสี่คืออยู่ คือตัวนี้ ตัวหนึ่งอีกแล้วครับ กินบักเล็กเลยเนี่ย นี่ครับ ตัดเสือกบอล กดได้ป่ะ ครับพี่น้องมันนี่ก็ยำเบ็ดกันแล้วนะครับ ก็ได้หลายเติบอยู่ครับนี่พี่น้องตัวใหญ่ๆงามๆเลยครับ ปลากดครับ อยู่ข้างใต้นะก็มีครับ ก็พอต้มอยู่ครับพอแล้วเศร้าแล้วครับครับ ครับพี่น้องมันนี่ก็ยำเบ็ดกันแล้วนะครับก็ได้หลายตัวอยู่ครับ สิบกว่าตัวแล้วครับเกือบมายี่สิบตัวแล้วนี่ประมาณสิบกว่าตัวแหละครับ นี่ต้องตัวน้อยตัวใหญ่นะครับอันนี้ไม่ได้ได้ตัวใหญ่งามๆอยู่สามสี่ตัว พอได้ต้มอยู่ครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อครับบ่ข้ามโฆษณาครับพี่น้อง ครับวันนี้ก็ บ่ได้มาใส่หลายมือหลายเดือนเลยครับ ลงบ่ได้มาลงซี่มื้อนี้ก็มาลงก็หมานอยู่ครับ ก็พอได้อยู่ครับ พี่น้องติดตามเบิ่งคลิปใหม่ๆต่อไปเด้อครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอให้พี่น้อง โชคดีมีความสุขหลายๆเด้อครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ